superman เดินเครื่องภาคต่อแล้ว โฉมแรกของเคเฟสและเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ ในวันนี้ก็กลับมารายงานข่าวสั้นๆเกี่ยวกับ dcu ถือว่าใน 2-3 ปีนี้เรายังคงวนเวียนกับ Super Family ปีนี้ยังเป็น superman ปีหน้าซูเปอร์เกิลและปีต่อไปคือ Man of Tomorrow นอกจากเหล่าตระกูล Super Family แล้ว ในอนาคตอันใกล้เราจะได้ดู เคเฟส ซีรีส์ Lantern และ The Batman ครับ เรื่องหลักในวันนี้ โดยเจมส์กันผู้กำกับและหัวเรือใหญ่ของ dcu ได้โพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลมีเดียเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ที่นอกจากจะเป็นการยืนยันภาคต่อแล้ว ยังเป็นการประกาศชื่อของภาพยนตร์ภาคใหม่ด้วย Man of Tomorrow พร้อมวันฉาย 9 กรกฎาคม ปี 2027 นอกจากนี้ในโพสต์ของเจมส์กัน เป็นภาพคอนเซปต์ superman จาก comic ที่ยืนอยู่ข้างๆเล็กซ์ลูเทอร์ในชุด war suit เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าภาคต่อยังคงเกี่ยวข้องกับเล็กซ์ลูเทอร์และยังคอนเฟิร์มว่าภาคนี้ไอ้เจมส์กันยังกลับมาเขียนบทพร้อมกำกับเหมือนเดิม ถือเป็นภาพยนตร์ hero ในรอบหลายปีที่มีภาคต่อไวเหมือนกับ MCU ในช่วงยุคแรกๆ จากความสำเร็จในภาคที่แล้วที่เก็บไปประมาณ 611 ล้าน ถือว่าเปิดมาได้สวยงามและถูกใจทางค่ายเรียบร้อย และเป็นภาพยนตร์ hero ที่ทำรายได้สูงสุดแห่งปี พร้อมกำไรที่เปิดออกมาคร่าวๆคือ 125 ล้าน ไม่แปลกที่เราจะได้เห็นภาคต่อในทันที แต่ก็ยังรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับกำไร แต่ก็อย่างน้อยก็ถือว่าแสดงความยินดีถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มันยังมีกำไรมาให้เราได้เห็นนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้รายได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูกันอีกที แต่ทางค่ายโดยปกติแล้วก็คงไม่มีการประกาศออกมาให้เราเห็นหรอกครับ ก็ตกใจเหมือนกันในข่าวที่แล้วประมาณเดือนสิงหาคม มีข่าวว่ากำลังพัฒนาบทภาพยนตร์เรื่องนี้ กระบวนการสร้างในตอนนี้ถือว่าเร็วมาก ก็ไม่คิดว่าจะไวขนาดนี้ แถมฉายปีเดียวกับ The Batman 2 ด้วย ซึ่งผมรวมถึงแฟนๆ บางคนก็ยังแอบเชียร์อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่ากับการ cameo จักรวาล dcu นี้ โดยภาคนี้ยังได้นักแสดงชุดเดิมกลับมาแน่นอน david conrenswet นิโคลัส เฮาส์ เรเชล บอสนาฮาน หรือตัวนักแสดงอย่างอิซาเบลล่า เมอร์เซดก็ได้โพสต์ข้อความทางอินสตาแกรมยังคงเป็นข้อมูลชัดเจนว่า Justice Gang ยังคงมีบทบาทอยู่แน่นอนในภาพยนตร์ Man of Tomorrow ข้อมูลคร่าวๆก็ยังไม่มีอะไรให้เรารู้มากขนาดนั้น ภาพยนตร์ Man of Steel น่าจะเปิดกล้องภายในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ จากการถามตอบในแอปเทรดมีผู้ใช้รายหนึ่งถามตัวแกว่าคุณเขียนบทเสร็จไปกี่ส่วนแล้ว ตัวเจมส์กันแกก็ยืนยันว่าเขียนบทเสร็จแล้ว ยังมีการแก้ไขนิดหน่อยพวกบทพูดอะไรอย่างนี้นะ และยังมีคำถามว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ชื่อเป็น Superman Man of Tomorrow หรือ Man of Tomorrow คำตอบคือ Man of Tomorrow เฉยๆครับ บทบาทของลูอิสเลนได้มีคนถามถึงเรื่องนี้เหมือนกัน โดยตัวเจมส์กันได้ตอบว่า เธอจะมีบทบาทสำคัญในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอน ไหนจะพวกข่าวลือว่า Peacemaker Supergirl Lobo หรือแม้แต่ Lantern จะมีบทบาทในภาพยนตร์ Man of Tomorrow รวมถึงวายร้ายหลักในภาคนี้อาจจะเป็นแบนนีแอกก็เป็นได้ครับ ทั้งหมดแล้วยังเป็นเรื่องที่ยังยืนยันไม่ได้ หรือจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ คุณแกนกัสตินและแอรอนปีแอร์ได้เข้ามาคอมเมนต์การประกาศของเจมส์กัน ซึ่งเราไม่รู้ว่า Green Lantern และ The Flash จะมีบทบาทในอนาคตหรือเปล่าในภาพยนตร์เรื่องนี้ ทางแอรอนปีแอร์ผมก็คิดว่าไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ในการดึงบทบาทเข้ามาใน Man of Steel เอ้ย Man of Tomorrow บทบาทหลังจากซีรีส์ Lantern ผมก็คิดว่ามันพอสมเหตุสมผลอยู่ ในการนำตัวละครนี้กลับมาใน Man of Tomorrow และอาจจะมีการปรากฏตัว The Flash ด้วยหรือเปล่า คือการกลับมาของแกนกัสตินในบทบาทของ The Flash ผมก็ไม่ค้านนะ เนื่องด้วยอายุที่ก็ไม่ได้มากจนเกินไป แต่ผมคิดว่าถ้าเขากลับมาจริงๆ น่าจะมาในบทที่ไม่ได้หลักขนาดนั้น อาจจะมาเป็นบทแบร์รี่อเลนแต่จะมีตัวละครหลักใน dcu อย่างวอลลี่เวสมาแทนหรือเปล่า ซึ่งตัวแบร์รี่อาจจะไปติดอยู่ใน Speed Force หรือว่าอาจจะเป็นการ retire ตัวเอง อันนี้ก็รอดูแผนของจักรวาลนี้นะส่วนในข่าวต่อมาเคเฟสเปิดกล้องแล้ว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่ประเทศอังกฤษ เราจะเห็น setting เมืองกอตแทมคร่าวๆ เราจะเห็นโฉมแรกของทอมแฮร์ริสที่ใบหน้าเละ เราก็ไม่รู้ว่าจะเอามาลงดูได้หรือเปล่านะ ซึ่งข้อมูลคร่าวๆก็เปิดกองได้ไม่กี่วันนะ มันอาจจะมีผุดๆโผล่มาบ้าง ข้อมูลในวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เท่ากับในอนาคตข้างหน้านะ แต่มีคนจับสังเกตว่า batman ของแพตติสันจะอยู่ในจักรวาลเดียวกันหรือเปล่า จากเครื่องแบบสถานที่เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับซีรีส์ของเพนกวินหรือว่าจะเป็นภาพยนตร์ The Batman แต่ก็ยังมีคนโต้แย้งถึงเรื่องนี้นะ และก็เชื่อว่าโรเบิร์ตจะไม่อยู่ในจักรวาลนี้แน่นอน จากแผนที่เมืองกอตแทมของ dcu กับของแมตต์รีฟที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันชัดเจนทั้งสรีระหรือว่าจำนวนสะพานที่ออกจากเมือง ซึ่ง The Batman จะอยู่ในจักรวาล dcu หรือเปล่า ก็ต้องรอตามดูกันอีกที แล้วก็ยังมีคนเจอหนังสือพิมพ์ในบริเวณใกล้สถานที่ถ่ายทำเคเฟส และมีคนเชื่อว่าไอใบหนังสือพิมพ์นี้อาจจะเป็นโฉมแรกของเคเฟสครับ แล้วก็ยังมีแฟนๆ บางคนที่ได้ไปเห็นลานของแบล็คแคนารีในพ็อปประกอบฉาก ซึ่งไม่รู้ว่าจะมาเป็นเพียงแค่พ็อปหรือว่าจะมาเป็นตัวละครนะ ข้อมูลคร่าวๆก็ยังไม่มีอะไรมาก แต่ก็จะอาจจะเห็นบทบาทหรือว่าตัวนักแสดงที่โผล่ออกมาเต้นบ้าง อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้กำหนดฉายเคเฟส 11 กันยายนปี 2026 ข่าวสุดท้ายในวันนี้เกี่ยวกับแอนิเมชัน Dynamic Duo ความคืบหน้าล่าสุดของแอนิเมชันเรื่องนี้ได้คุณสกอตต์ นิวสเตเตอร์และคุณไมเคิล เอช วีเบอร์สองนักเขียนชื่อดังได้รับมอบหมายให้เขียนบทใหม่ให้กับ Dynamic Duo ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยอาร์เธอร์มินเป็นการผสมผสานระหว่างโมเดลหุ่นเชิดกับ Animatronic และแอนิเมชันคอมพิวเตอร์ โปรเจกต์นี้ค่อนข้างที่จะมีโปรดิวเซอร์มากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นเจมส์กัน ไม่ว่าจะเป็นเมียของเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสเวบ็อกแต่จะมีชื่อหนึ่งที่แฟนๆหลายคนแอบจะมีการตั้งข้อสงสัยเหมือนกันและแอบแซวๆกันบ้างก็คือแมตต์รีฟผู้กำกับเดอะ batman ของเราที่พวกเราคงรู้จักกันแน่นอน เรื่องนี้อาจจะไปอยู่ Epic Crime Saga หรือเปล่า แต่จากการรายงานของ The Wasp Animation เรื่องนี้จะไม่ได้อยู่ทั้ง DCU และ Epic Crime Saga เป็นการ Stand Alone อยู่ใน Elseworld ครับ ทั้งหมดนี้ก็คงจะเหมือนกับ Animation ที่เคยประกาศ ไม่ว่าจะเป็น Animation Starfire Animation Hero ชุด Animation Jessica Cruz ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าจะอยู่ใน Elseworld หรือว่ามีจักรวาลเล่าของมันเองครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องที่น่าสนใจ DCU ต้นเดือนกันยายนครับ สำหรับในวันนี้ข้อมูลคร่าวๆก็ค่อนข้างที่จะมีเท่านี้แหละ เพราะข่าวมันกระแสค่อนข้างซามาก ในวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ